ชื่อน้องอุ๋งนะคะ
ค่ะ
น้องเป็นผู้หญิงนะคะ
ค่ะ
อายุ 16 ปีอยู่จังหวัดอ่างทองนะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะก็ จะให้คุณพี่เล่านิดนึงอะค่ะว่าก่อนที่จะรับประทานอาหารเสริม NV7 ตัวเนี้ยค่ะไม่ทราบว่าน้องมีโรคประจำตัวหรือว่าอาการยังไงบ้างอะค่ะ
น้องเป็นโรคเลือดอะค่ะน้องเป็นโรคเลือด
ค่ะ ค่ะ
ตอนแรก พี่ก็ไม่รู้ว่าน้องเป็นโรคเลือด
ค่ะ
น้องตอนแรกน้องมีอาการหน้ามืดน้องคอยวูบน้องอยู่ที่อับๆแล้วน้อง
บ่อยใช่ไหมคะ
จะเป็นลมบางทีน้องไปห้างสรรพสินค้าน้องก็เป็นลม
ค่ะแบบ
พี่ก็ไม่รู้ว่าน้องเป็นอะไรตอนแรกพี่ไม่รู้ว่าน้องเป็นโรคเลือด
ค่ะ
พาลูกไปเช็คที่โรงพยาบาล
ค่ะ
ปรากฏว่าน้องเป็นทาลัสซีเมียตอนนั้นที่เป็นลมนั้นน้องค่าของเลือดแค่21 22เองอะค่ะ
ค่ะ
น้องถึงได้เป็นลม
ค่ะ
ทีนี้น้องก็ต้องไปหาหมอทุกเดือน
ค่ะ
หมอนัดทุกเดือนทุกเดือนแล้วพี่ก็พยายามค้นคว้าเพิ่มน้องก็ทานยาของโรงพยาบาลด้วยแล้วพี่ก็พยายามค้นคว้าหาอาหารเสริมพี่ทานมาหลายหลายยี่ห้อมากเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วพอถึงเดือนพี่ไปตรวจ
ค่ะ
มันก็ไม่ได้ผล
ค่ะ
พี่ก็เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไปเรื่อยอ่ะ
ค่ะ
มันก็ไม่ได้ผลเผอิญพี่มาเจอ NV7 พี่มาดูเขาคอมเมนต์ว่า
ค่ะ
เขาโอเคเลยทุกคนคอมเมนต์มาบอกว่าเขาทานยาแล้วแล้วค่าของเลือดสูง
ค่ะ
พี่ก็ลองซื้อมาให้ลูกทาน
ค่ะก็คือ
พอลูกทานได้สักกล่องหนึ่ง
ค่ะ
กล่องหนึ่งแล้วก็ไปตรวจเลือดเพราะหมอนัดทุกเดือน
ค่ะ
ค่าเลือดลูกขึ้นมาเป็น25พี่ก็ว่าโอเคเลยเพราะว่าน้องทานตัว
ค่ะ
NV7 แล้วโอเคเลยปัจจุบันเนี้ย เมื่อก่อนเนี้ยหมอนัดทุกเดือนแล้วพอค่าเลือดของน้องขึ้น
ค่ะ
หมอก็จะนัดทุก2 เดือน แล้วทุกวันเนี้ยน้องหมอนัดทุก3
อืม
เดือนครั้งหนึ่ง3 เดือนเจาะเลือด3
ค่ะ
เดือนเจาะเลือดแล้วตั้งแต่น้องทานNV7ครั้งแรกอ่ะที่จะให้น้องทานครั้งละ1
ค่ะ
เม็ด
ค่ะ
ครั้งละ1 เม็ด
ค่ะ
แล้วเผอิญว่าทางน้องของ NV7 เขาแนะนำบอกว่าพี่ถ้าอยากจะให้เลือดค่าของเลือดสูงมากกว่านี้
ค่ะ
ให้ดีกว่านี้
ค่ะ
ให้ทานเช้าเม็ดเย็นเม็ด
ค่ะก็คือปรับในการทานเพิ่ม
พี่ก็ให้ลูกทานเช้าเม็ด
ค่ะ
คือปรับอาหารเสริมตัวนี้ค่ะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้ค่าของเลือดน้องอ่ะไปตรวจแล้ว27 28
ค่ะก็คือล่าสุดเลยใช่ไหมคะ
เลยทุกวันนี้น้องเลยไปหาหมอก็คือ3
ค่ะ
เดือนครั้งหนึ่งก็เลยก็โอเคทุกวันนี้น้องไม่ต้องให้เลือดมาประมาณจนครึ่งแล้วค่ะที่ไม่ต้องให้เลือดเลย
อื ม ค่ะ
ตั้งแต่ทาน NV7 นะคะ
ค่ะก็คือหมอนัดห่างด้วยใช่ไหมคะแล้วก็ คุณหมออะค่ะก็คือเขาไม่ได้ให้เลือดน้องอะค่ะก็คือตอนนี้มาเกือบปีแล้วไหมคะคุณพี่หรือว่า
ประมาณปีครึ่งแล้วนะที่น้องไม่ต้องให้เลือดเลย
อืมก็คือปีครึ่งเลยนะคะ
แต่จากเมื่อก่อนนี้น้องจะให้เลือดทุกครั้งเลยที่หมอนัดทุกครั้งน้องจะต้องให้เลือดแทบทุกครั้งเลย
ค่ะก็คือเว้นห่างมาก็คือปีครึ่งแล้วใช่ไหมคะก็คือตั้งแต่ทานบำรุงตัวนี้มาก็คือไม่ต้องให้เลือดที่โรงพยาบาลเลยแล้วก็ระยะเวลาก็คือหมอก็นัดห่างมากขึ้นจากเดือน2เดือนก็คือเป็น3เดือนแล้วนะคะพี่
ใช่
ตอนนี้ก็คือคุณพี่ได้สั่งให้น้องทานบำรุงไปทั้งหมดกี่กล่องได้แล้วคะประมาณอืม
ล่าสุดเนี้ยน้องทานพี่สั่งไป10 กล่องเลยเพราะถือว่าโอเคแล้ว
ค่ะ ค่ะ
อาหารเสริมตัวนี้โอเคกับน้องแล้วเลยสั่งทีเดียวเลย10 กล่อง
ค่ะน้องก็คือทานอยู่วันละ1เม็ดเช้า1เม็ดเย็นมาตลอดใช่ไหมคะคุณพี่
จ้ะทานเช้า1 เม็ดแล้วก็ก่อนนอน1 เม็ด
ค่ะแล้วนอกจากค่าเลือดที่เพิ่มมากขึ้นแล้วอะค่ะคุณพี่ได้สังเกตอาการน้องอย่างอื่นด้วยไหมคะที่อาการดีขึ้นร่วมมาด้วยนะคะ
อาการน้องอย่างอื่น ที่มันดีขึ้นที่มันเสริม
ค่ะ
คือลักษณะผิวพรรณของน้อง
ค่ะ
ผิวพรรณของน้องดีขึ้นเลยอ่ะ
ค่ะ
แล้วน้องเป็นผู้หญิงเขารักสวยรักงามอยู่แล้ว
ค่ะก็คือ
เขาก็จะสังเกตว่าตัวเขาเองเขาสังเกตว่า
ค่ะ
เขายังบอกกับแม่เลยว่า ผิวเขาดีขึ้นผิวเขาขาวขึ้น
ค่ะ
เนี่ยตั้งแต่ทานนี่ดูแล้วน้องเขาก็อารมณ์ร่าเริงแจ่มใสทั้งที่น้องเขาเรียนหนักนะตอนนี้น้องเขาเรียนหนัก
ค่ะ ค่ะ
เขาก็อารมณ์แจ่มใสขึ้นนะ
ค่ะแล้วน้องปกติก็คือน้องเป็นคนที่แบบว่าเป็นเด็กเรียนหนังสือใช่ไหมคะคุณพี่อ่านหนังสือเยอะนอนดึกแบบเนี้ยค่ะคุณพี่ได้สอบถามน้องบ้างไหมว่าตื่นมารู้สึกมีเพลียมีเหนื่อยอะไรบ้างไหมอะค่ะ หรือไปเรียนแล้วแบบ
นี่พี่จะถามน้องเรื่อยเลยทุกครั้งเลยน้องก็บอกว่าปกติ
ค่ะ
อาการน้องปกติไม่เพลียไม่เหนื่อย
ค่ะก็
จ้ะไม่เพลียไม่เหนื่อยค่ะ
จะให้คุณพี่อะค่ะ
บางทีสัญญาณมันขาดขาดหาย
ใช่ค่ะเดี๋ยวหนูจะให้คุณพี่ฝากความประทับใจหน่อยค่ะว่าในตัวผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยค่ะถ้าเหมือนกับว่าท่านอื่นๆหรือลูกท่านอื่นๆนะคะที่มีปัญหาสุขภาพในเกี่ยวกับกลุ่มโรคเลือดเหมือนน้องอะค่ะเผื่อจะได้เป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่นด้วยนะคะคุณพี่
ใครที่มีปัญหา ลูกหลานที่มีปัญหาโรคเลือด
ค่ะ
พี่แนะนำได้เลยค่ะว่า NV7
ค่ะ
ตอบโจทย์ได้ดีมากเลยค่ะไม่ผิดหวัง
ก็
ค่ะ
<laughs> ขอบคุณอีกครั้งนะคะ